แค่เก้าอี้ตัวเดียวก็ป้องกันข้อเข่าเสื่อมได้4ท่า3 นาทีมาเริ่มกันเลย มาป้องกันข้อเข่าเสื่อมด้วยเก้าอี้กันจับเวลานะครับเริ่มเหยียดยืดนะครับ ขาขึ้นนะครับช้าๆเหยียดยืดนะครับมือประคองไว้ที่หน้าขาได้ครับเหยียดยืดยืดอกหลังตรงนะครับ ดีครับเหยียดไม่ต้องรีบเหยียดยืดนะครับให้ขนานกับพื้นนะครับขาเหยียดยืดกระดกไปเท้าขึ้นนิดนึงออกแรงเกร็งที่หน้าขารู้สึกไหมครับ
ค่ะ รู้สึกเลยค่ะตึงที่หน้าขาค่ะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากคราวนี้เราจะลองให้หนักขึ้นนิดนึงนะครับขึ้นแล้วค้างไว้นิดนึงนะครับค้างไว้นิดนึงลงขึ้นแล้วค้างไว้นิดนึงนะครับลงขึ้นแล้วค้างไว้นิดนึงลง ขึ้นแล้วค้างไว้นิดนึงตัวตรงๆขึ้นแล้วค้างไว้นิดนึงลงขึ้นแล้วค้างไว้นิดนึงลง ขึ้นค้างไว้นิดนึง
โอ้รู้สึกเลยค่ะอาจารย์
ขออีกสองเที่ยวอีกสองเที่ยว
รู้สึกเลยค่ะว่าตึงมากเลยอ่ะ
เยี่ยมมากกระดกไว้เท้าคราวนี้ท่าที่สองครับ
ค่ะ
เราเหมือนเราเดินย่ำเท้ามือประคองที่เก้าอี้นะครับหลังเหยียดยืดนะครับ
ค่ะ
ยกขึ้นนะครับไล่ ครับยกขึ้นนะครับเดินนะครับพยายามช้าๆไม่ต้องรีบนะครับ ขึ้นนะครับตัวตรงๆยืดอกหลังตรงมือประคองไว้ ดีครับ พอเราได้เราลองเหยียดยืดนะครับ ยกเข่าเหยียดขายกเข่าเหยียดขา ยกเหยียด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 ยกเข่าพร้อมเหยียดขายกเข่าพร้อมเหยียดขา ยกพร้อมเหยียดยกพร้อมเหยียดยกพร้อมเหยียดเป็นไงบ้างตอนนี้
โอ้ย รู้สึกว่าเราเก่งหน้าท้องนะคะอาจารย์
ใช่เพราะเรามีการพับตัวด้วยนะครับอ้าวมาอีกสองครั้ง
อ่า
โอเคคราวนี้นะครับเท้าวางนะครับกว้างวันช่วงไหล่มือประคองที่เก้าอี้ครับ
ค่ะ
ดันตัวผลักตัวลุกขึ้นยืนนะครับด้วยมือลงนะครับย่อสะโพกนะครับขึ้นนะครับช้าๆไม่ต้องรีบลงมือประคองก่อนนะครับ ขึ้นมือดันนะครับลงมือประคองที่เก้าอี้ ขึ้นมือดัน ลงมือประคองที่เก้าอี้เข่ากับเท้าพยายามไม่ชี้ตรงไปด้านหน้านะครับตลอดเข่ากับเท้าชี้ตรงไปด้านหน้าตลอด ขึ้น นะครับไม่ต้องรีบ ดี ขึ้น นะครับไม่ต้องรีบ
โอ้ แค่นี้ก็เหนื่อยนะ
ขออีกครั้งเดียวขึ้น
แค่นี้ก็เหนื่อยนะอาจารย์
ลงใช่ครับ ลุกขึ้นถอยหลังมานะครับมือประคองที่เก้าอี้ นะครับยกเข่าขึ้น เหยียดยืดผลักดัน ยกตัวตรงๆเหยียดผลัก ยกเหยียดผลักนะครับยกเหยียดเข่าผลักมา ยกเหยียดเข่าอีกครั้งหนึ่งยกเหยียดเปลี่ยนข้างมาจับเหมือนเดิมทรงตัวยก เหยียดผลักนะครับเวลาผลักเข่าเราไม่งอนะครับดัน ยกเข่าเหยียดเข่าผลักมา ยกเข่าเหยียดเข่าขออีกสองครั้ง
ค่ะ
ยก เหยียดครั้งสุดท้ายยก เหยียดผลักยอดเยี่ยมมากชกมือหน่อยเยี่ยมมาก
โอ้
การบริหารเข่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผู้สูงอายุนะครับเนื่องจากว่าการใช้งานนะครับที่ใช้มาต่อเนื่องนะครับน้ำหนักตัวที่อาจจะมากเกินไปในบางช่วงนะครับก็ทำให้ผลพวงในเรื่องของการรับภาระของเข่านั้นมากขึ้น ประกอบกับในเรื่องของอายุนะครับพอเพิ่มขึ้นเนี่ยปริมาณของกล้ามเนื้อลดน้อยลงนะครับเพราะงั้นมันก็เลยส่งผลให้เรื่องของการมีปัญหาเรื่องของเข่ามากขึ้นสำหรับเรื่องของเก้าอี้นะครับก็จะช่วยทำให้รู้สึกว่ามีความมั่นใจขึ้นสำหรับผู้สูงวัยนะครับแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าปลอดภัยขึ้น ในบางครั้งเราก็สามารถจะช่วยในเรื่องประคับประคองในเรื่องของท่าการบริหารได้ รวมไปอันก็คือในเรื่องของจังหวะนะครับถ้าเราต้องการทำให้หนักขึ้นเราก็สามารถที่จะทำช้างั้นผลการออกกำลังกายก็จะมีความรู้สึกว่ามันหนักขึ้นแล้วก็ทำให้เราต้องออกแรงมากขึ้น